วันนี้จะมานำเสนอ โครงการ บันไดแคลอรี่ค่ะ
บันไดแคลอรี่นะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ รวมทั้งคณะกรรมการนะคะ น่าจะเคยพบเห็นนะคะ ตามโรงพยาบาล ซึ่งในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ตึกอาคารเรียนส่วนใหญ่นิสิตจะใช้ในการเดินขึ้นเรียนนะคะ เราจึงคิดที่ว่าจะทำบันไดแคลอรี่นั้นติดตามขั้นบันได เพื่อให้นิสิตนั้นหันมาสนใจการนับแคลอรี่ รวมถึงเป็นแรงจูงใจในการที่จะให้ เกิดการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นค่ะ ระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ 30 กันยายน ถึง 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ สถานที่ดำเนินงาน เราจัดทำบริเวณบันไดขึ้นลงที่ภาควิชาพืชไร่นา ภาควิชาพืชสวน และภาควิชาโรคพืช ในคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ กิจกรรมที่ดำเนินงานนะคะ ขั้นแรกเลยคือเราต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม เมื่อวัสดุอุปกรณ์พร้อม เราก็ไปติดตามขั้นบันไดที่เราคิดไว้เป็นแต่ละขั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้จัดทำแบบสอบถามและสัมภาษณ์ผู้คนที่ใช้บันไดแคลอรี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินงานนะคะ เราจะใช้เป็นกระดาษนะคะปริ้นเป็นคำมา รวมทั้งใช้ กระดาษสติกเกอร์ใสนะคะ เคลือบแปะทับอีกทีค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ ผลที่เกิดขึ้นภายหลังจากการดำเนินโครงการนะคะ ก็คือมีกลุ่มเป้าหมายก็คือนิสิตแล้วก็อาจารย์นะคะ ให้ความสนใจกับค่าแคลอรี่มากขึ้นค่ะ ผลการประเมินโครงการนะคะ วิธีการที่ใช้ประเมินก็มีการสัมภาษณ์และให้ทำแบบสอบถาม ส่วนผลการประเมินจากแบบสอบถาม นะคะ ก็พบว่ามีความพึงพอใจมากพอสมควรค่ะ การประเมินความสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ข้อแรกเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายหันมาสนใจการนับแคลอรี่นะคะ บรรลุวัตถุประสงค์ 8 คะแนนค่ะ ข้อสังเกตก็คือกลุ่มเป้าหมายมีความพึงพอใจนะคะ ข้อที่ 2 เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะคะ บรรลุวัตถุประสงค์อยู่ที่ 8.7 คะแนนค่ะ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายนะคะ มีความสนใจในการออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ ปัญหาที่พบในการทำงานนะคะก็คือการติดต่อขอเข้าใช้สถานที่นะคะ ที่ค่อนข้างจะล่าช้านะคะ ก็เลยอยากจะ ให้มีการ ตั้งหน่วยงานที่ให้ขออนุญาตเข้าใช้พื้นที่ให้เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการอนุญาตเข้าใช้พื้นที่ที่รวดเร็วขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นภาพการดำเนินงานในแต่ละส่วนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิดีโอสำหรับการทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มหนุ่มน้อยกับสวยเจอร์ค่ะ วันนี้จะมา present โครงงานเรื่องบันไดแคลอรี่ค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานของเราค่ะ ต่อไปนะคะเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาขอสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับการทำบันไดโครงการบันไดแคลอรี่นะคะรบกวนสอบถามก่อนว่าพี่อยู่ปีอะไรคะ
อยู่ปี3ค่ะ
ค่ะแล้วพี่รู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
ก็รู้สึกว่าแค่เดินขึ้นบันไดก็ทำให้ได้ออกกำลังกายแล้วค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าอยู่ปีอะไรคะ
ปีหนึ่งครับผม
อ๋อเรารู้สึกยังไงกับโครงการนี้คะ
ก็ความรู้สึกที่ได้ใช้บันไดแคลอรี่ครับก็ มันได้เกิดความแบบว่าเห็นว่าเราเดินไป กี่ขั้นกี่ขั้นลดเท่าไหร่แล้วก็มันน่าแบบว่าเอาไปใช้ในส่วนต่างๆของมหาลัยครับมันทำให้แบบว่าคนอยากออกกำลังกายมากขึ้น
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าอยู่ปีอะไรเหรอคะ
ปีหนึ่งครับ
อ๋ออยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับบันไดแคลอรี่อะค่ะโครงการบันไดแคลอรี่เนี่ยรู้สึกยังไงคะ
อ๋อ ก็ดีครับรู้สึกออกกำลังกายมันรู้สึกมีความรู้ขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าได้รู้สึกแบบความรู้ออกมาเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ